ดึงเอาไปเลย มาป๊า ดึง นี่ไงอ่ะอ่ะ นี่โอ้แกะได้ยิ้มเลย ยังยังไม่ยังไม่เปลี่ยนสีเลยต้องอมเรื่อยๆ สวัสดีครับเพื่อนๆสิครับ
สวัสดีครับ
น้องบีมมาทำอะไรวันนี้
เอา เอา ไปตักน้ำ เอาตุ๊กตุ๊กไปตักเงิน
เอาจุ๊บจุ๊บใส่รถตักใช่ไหม ไหนให้เพื่อนๆดูใกล้ๆก่อนจุ๊บจุ๊บน้องบีมเขาชอบนะสีเนี้ย ป๊าป๊าก็เพิ่งรู้นะว่าจุ๊บจุ๊บถ้าเป็นอย่างเงี้ย
อะไรของขวัญ
ถ้ามีรูปปากแลบลิ้นเนี่ยเขาบอกว่ากินเข้าไปมันจะเปลี่ยนสีลิ้นได้จริงหรือเปล่า
จุกตาแมงไม่ให้กินเลย
อ๋อ อ่าชูแม่ไม่กินดิ ดึงเอาไปเลย มาป๊า ดึง นี่ไงอ่ะอ่ะ นี่โอ้แกะได้ยิ้มเลย ยังยังไม่ยังไม่เปลี่ยนสีเลยต้องอมเรื่อยๆวันนี้น้องบีมไปโรงเรียนสนุกไหมครับ
เออ
เอาเอาเอาอมยิ้มออกก่อนติดตอบป๋าก่อนสนุกไหมครับไปโรงเรียน
อันนี้
สนุกคุณครูแอปเปิลใจดีไหม
ไปดี
แล้ววันนี้น้องบีมกินข้าวกับอะไรครับ
ไปแกะไข่
ถูกใจแกะไข่วันนี้น้องบีมกินข้าวกับอะไรครับ
แกงกมา กับ น้ำซุป
กินข้าวกับน้ำซุปแล้วได้เล่นกับเพื่อนๆไหม สนุกไหมเล่นกับเพื่อน
หนู
อืม แล้วน้องบีมเนี่ย ชอบไหมไปโรงเรียนชอบไหม
ชอบ
ชอบเพราะว่าได้ไปเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับ
เล่นกับเพื่อนได้หลังให้
โอ้ย <laughs> ได้เล่นกับเพื่อนได้ร้องไห้ร้องไห้ก็วิ่งไปหาคุณครูให้คุณครูปลอบนะแล้วพรุ่งนี้น้องบีมต้องไปเรียนไหม อ่าต้องไปเรียนนะครับเป็นเด็กก็มีหน้าที่อะไรน้องบีม ไปโรงเรียน
มีที่หนังสือ
อ่าเรียนหนังสือเป็นเด็กดีของพ่อแม่ บีมแลบลิ้นหน่อยแดงยังลิ้นแดงยัง
นั่นต้องขับ บินสายฟ้าเรือกิ่งแขน
ไหนดูดิ ไม่ค่อยแดงเลย ต้องสีดำเนอะถึงจะเห็นชัดนะบีมนะ
แล้วรู้
อ่าสำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ น้องบีมบ๊ายบายเพื่อนๆเร็ว
บ๊ายบาย